ภาพชายนอนหันหลัง คนถือกรรไกร หรือสิ่งของต่างๆ ทั้งโคมไฟและสุนัข คือสิ่งที่เห็นได้หากสังเกตจากหน้าต่างอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านเทรเบกาใจกลางกรุงนิวยอร์ก และเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินอาร์นี สเวนสันตั้งกล้องถ่ายภาพกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเพื่อนบ้านเหล่านี้ มาถ่ายทอดในภาพชุดชื่อ The Neighbors โดยไม่ได้ขออนุญาต แม้ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาของผู้ที่อยู่ในภาพ แต่หลังจากจัดแสดงได้ไม่นาน ศิลปินก็ต้องถูกฟ้องจากเพื่อนบ้านที่มาพบเห็นภาพคนในครอบครัวภายหลัง แต่ผลการตัดสินของศาลออกมาว่า ศิลปินไม่มีความผิดตามข้อกฎหมายเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นทำให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางถึงขอบเขตของผลงานศิลปะกับการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว
ศิลปะเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เหมือนกับพยายามที่จะไปให้ถึง limit ของอะไรบางอย่างเสมอๆอ่ะ อันนี้ก็อย่างกรณีเนี้ยที่พูดถึงมันก็เป็นการพยายามที่จะไปถึงสุด limit ของพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวม ถึงแม้คุณอยู่ในที่ private แต่ว่าเมื่อ คนมองเห็นได้จากที่อื่นจากภายนอกอ่ะมันก็เป็นกึ่งๆอ่ะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมองเห็นใช่
แม้เป็นที่พักส่วนตัวแต่ภาพที่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก ก็ทำให้เขตของพื้นที่ส่วนตัวและสาธารณะไม่อาจแบ่งได้อย่างชัดเจน และบ่อยครั้งที่ศิลปินช่างภาพมักใช้วิธีการแอบบันทึกชีวิตของผู้คนโดยไม่ขออนุญาต เพื่อให้ได้ภาพที่เป็นธรรมชาติที่สุด โดยก่อนหน้านี้มีทั้งผลงานที่อื้อฉาวยิ่งกว่าของเมอรี่อัลเพิร์นในชื่อชุด Dirty Windows ที่สำรวจชีวิตของผู้หญิงขายบริการจากหน้าต่างโรงแรมม่านรูด หรือภาพถ่ายชุด The Park ของโคเฮโยชิยุกิ ถ่ายภาพพฤติกรรมของกลุ่มคนที่แอบตามไปดูคู่รักมีเพศสัมพันธ์กันในสวนสาธารณะกรุงโตเกียว ขณะที่ไมเคิลวูฟช่างภาพชื่อดังที่เคยมีผลงานแอบดูจากหน้าต่างอย่างภาพถ่ายชื่อชุด Window Watching ก็ยอมรับว่าหากรู้ว่าในตอนหลับมีใครสักคนเข้ามาถ่ายรูปตนเอง ก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจเช่นกัน
Thing led to the next. I set up my
ถ้าเกิดเขาคิดว่าคอนเซปต์ของเขาที่จะพูดถึงเรื่องการแบบไปแอบมองชาวบ้านหรือว่าการจ้องมองอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นงานของเขาไงคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเขาจะทำงานกับตัว คนที่จะมาเหมือนกับภาพถ่ายอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณไม่ถ้ามันเป็นอะไรที่ private มากๆแล้วคุณไม่ไปขออนุญาตเขาคุณก็มีสิทธิ์โดนฟ้องได้ใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็ควรจะต้องเป็นการ collaborate กัน
มันอยู่ที่ศีลธรรมส่วนตัวไงส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาอ่ะไม่ใช่ศิลปินคุณไปถ่ายรูปเขาเหมือนกับนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือมันส่วนตัวแล้วผมคิดว่าคือมันไม่ถูกอ่ะเขาอ่ะที่เป็นศิลปินอ่ะไม่ควรจะไปทำอย่างนี้ใช่ไหมพูดยากอะครับเพราะว่า ถ้าคุณเดินผ่านคุณก็อาจจะเห็นได้สิ่งเดียวกันใช่ไหมแล้วพอเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันดีคุณสามารถมีกล้องดีๆคุณซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะคือมันก็จริงๆอ่ะมันก็ไม่ผิดเพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะสิ่งที่กล้อง ของคุณจับมา มันก็คืออยู่ใน Public Domain อยู่
<laughs> อาร์นี สเวนสัน ศิลปินที่ชนะคดีการแอบถ่ายภาพจากหน้าต่างในครั้งนี้บอกว่า เขาไม่เคยมีเจตนาจะเผยแพร่ภาพที่ล่อแหลมหรือดูไม่ดี หากเป็นการบันทึกภาพคนในอพาร์ตเมนต์ในฐานะตัวแทนของมนุษย์ทั่วไป โดยไม่ชี้เฉพาะบุคคล ในโลกที่มีการบันทึกภาพตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสื่อภาพถ่ายวิดีโอหรือกล้องวงจรปิด การหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกบันทึกภาพจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แม้อิสรภาพในการสร้างงานศิลปะจะอยู่ภายใต้แนวคิดเสรีภาพบนสังคมประชาธิปไตย แต่เมื่อเกิดกรณีการละเมิดพื้นที่ส่วนตัว ตลอดจนสร้างความหวาดระแวงในการใช้ชีวิตทั่วไป
Actually comprised
ก็สะท้อนว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงที่ไม่อาจหาคำตอบตายตัว
In the beginning, I had no idea
วรมน สิรินพกุล ThaiPBS รายงาน
photograph analysis.